เหลือ ยี่สิบหก นาทีพวกเราอยากฟังว่าพระท่านเตรียมเรื่องทองทองคำแท้มาว่าอะไรครับ
ทองคำแท้ของพวกเรานี้สรุปดีและเตือน พวกเรานี้ได้ทองคำแท้เป็นทองคำแท้แล้ว แท้จริงๆมีวรรณะเก้าอยู่กันอย่างสารณียธรรมหกนี่นะมันก็ยืนยันและประกาศ ให้ฟัง สารณียธรรมหกนี่นะเศรษฐกิจถึงด้านสาธารณโภคีนี่ไม่มีโลกไหนทำได้ สังคมที่ทำได้คือสังคมพุทธแท้ ศาสนาพระพุทธเจ้าอยู่ในยุคที่มันทำไม่ได้หรอกเพราะว่าคนมันสมบูรณาญาสิทธิราช มันไม่รู้จักสิทธิมนุษยชน มันเป็นสังคมทาส มันทำสารณียธรรมหกไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าก็ทำจนได้ โดยตั้งธรรมนูญหลักเกณฑ์ของท่านขึ้นมา หลักเกณฑ์ของท่านก็คือหลักเกณฑ์ที่จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นี้ ใครมาปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นี้อยู่ในรีตของท่าน แล้วจะมี หมู่มวลนี้สารณียธรรมหก หมู่มวลนี้ มาปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญานี้จะมีคุณสมบัติ เป็นคนมีวรรณะ เป็นคนคลาสสิกเป็นคนชั้นสูง วรรณะเก้า เป็นคนคลาสสิก นี่เป็นสัจธรรมเป็นภาษาธรรมะ โลกเขาก็เข้าใจอาตมายืมภาษาอังกฤษมาใช้นี่เข้าใจ เป็นคนคลาสสิก เพราะฉะนั้นคนที่มีคุณสมบัติเก้านี่คือคนสุดยอดคลาสสิกละ ที่ไล่ไปเมื่อกี้นี้สุภระสุโปสะอปิชะสันตุถิ สันโดษ นะพอศูนย์ก็พออย่างพวกเรานี่ สันเลขะ ขัดเกลากิเลสเพราะงั้นใครยังเหลือส่วนที่จะต้องขัดเกลาพวกไหนเป็นอรหันต์แล้วก็จบ ไม่ต้องขัดเกลาอีก ใช่ไหมกิเลสหมดแล้วทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทางภายนอกภายใน หยาบกลางละเอียดหมด หมดถาวรด้วยหมดยั่งยืนด้วยก็จบกิจ ใครยังไม่จบก็ทำต่อสันเลขะ ทูตะตามหลักเกณฑ์ของพระพุทธเจ้า ศีลสมาธิปัญญาศีลก็เคร่งขึ้นเคร่งขึ้นได้ทูตะ มีองค์ธรรมเรียกว่าธุดงค์องค์ทูตะองค์ศีลที่จะต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆให้บรรลุไปเรื่อยๆสูงขึ้นตามลำดับตามลำดับทูตะทุตังคะหรือธุดงค์ ไม่ใช่บุกป่าบุกดงนั่น ออกนอกดิ้นรีดเลย ก็คุงตกะ ไปเลย เข้าเขาเข้าถ้ำเข้า เขาลงเขา ออกนอกรีดเลยพวก ธุดงค์เลยพวกดงพวกออกเป็นเป็นสัตว์เป็นเถื่อนไปเลยเถื่อนเถื่อนจากศาสนาพุทธ ธุดงค์ที่เขาเข้าใจกันที่เราก็ต้องออกป่าออกถ้ำคือพวกเถื่อนจากศาสนาพุทธ เป็นพวกเถื่อนจากศาสนาพุทธไปฟังดีๆอาตมาอธิบายธรรมะนี้พูดจริงพูดถูกต้อง และมันแรงเพราะมันเป็นถูกความจริง ปาสาธิกะ มีอาการที่น่าเลื่อมใส ชาวโศกเรามีอาการ สมบูรณ์แบบ เป็นอาการทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เข้าหลักเข้าเกณฑ์โลกุตระ เพราะคนที่มีปฏิภาณปัญญามี ไหวพริบลึกซึ้ง มาสัมผัสก็โอ้ อันนี้ใช่อันนี้ใช่น่าเลื่อมใส สัมผัสไวยองค์รวมก็เห็นเลยว่า อย่างนี้ใช่ อย่างคนสนใจศาสนาพุทธ แล้วก็ศึกษามีปฏิภาณปัญญาไหวพริบลึกๆว่า พุทธคืออะไรเขาก็พอเข้าใจ ไปมาหลายสำนักแล้ว ก็ไปดู นะก็ดูมวลมนุษย์นี่แหละมนุษย์เขาก็เป็นสมาชิก มาเป็น ผู้ปฏิบัติของแต่ละสำนักแต่ละสำนักก็มีคนนี่แหละเป็นสมาชิกของสำนักแต่ละสำนักแล้วก็ประพฤติตามทฤษฎีของอาจารย์ ทฤษฎีของ ผู้นำ พอมาเจอนี่มีโพธิโพธิรักษ์เป็นผู้นำพาทำอย่างนี้ มันสัมผัสองค์รวมแล้ว เออใช่คนมีปฏิภาณเขาจะรู้ นะ อาการที่น่าเลื่อมใส เอออย่างนี้ใช่ สรุปจดยอดเลยอปัจจยวิริยารัมภะ คือทรัพย์ของมนุษย์ มนุษย์ไม่สะสม กับมนุษย์สุดยอดขยันมีความรู้ความสามารถอยู่ในตัว ก็อยู่อย่างนี้แหละพวกเรามีความรู้ความสามารถในตัวแล้วไม่ต้องสะสม มีของกลางมีอะไรอยู่ สบายสุดจบเลย นี่อาตมาที่ได้อธิบายขยายความเนี่ย มันจบ ว่าไง ทองในภาษาที่ว่าทองคำแท้ ทองคำแพง ต่อให้เป็นของดีๆราคาแพงๆด้วยแท้เนี่ย มันก็มาแพ้แรงคนจนโลกุตระ ต้องมีคำว่าโลกุตระด้วยนะ คนจนโลกโลกไม่มี คำนี้กำกับแล้วมันก็มันจนเลอะเทอะยังไงก็ได้ จนอวดดิบอวดดีแม่ทำ กิจการผิด ล้มละลาย <laughs> มันก็ได้หรือว่าคนจนผลาญพล่ามันก็จะไปเหลืออะไร จนสำเลเทเมาจน ไม่เข้าท่าเลยมันก็แน่นอนมันก็ไม่เข้าท่า
พ่อท่านครับ
แต่จนอันนี้มันเป็นจนมีศักดิ์ศรีฐานะ
ช่วงที่พ่อท่านอธิบายเรื่อง อาการที่น่าเลื่อมใสมีคน ช่วยให้ผมถามว่า ขอให้อธิบายอาการน่าเลื่อมใสคืออย่างไรให้ชัดๆเช่นทำอะไรแล้วก็ไม่เป็นอย่างไร ครับพ่อท่าน
ทำอย่างไร ไม่เป็น
ไม่เป็นอย่างไรด้วยครับ
ทำอย่างไรไม่เป็นอย่างไร บอกว่าให้ขอให้อธิบาย
อธิบายอาการน่าเลื่อมใส
อาการที่น่าเลื่อมใส ฟังดีๆนะ อาการโพธิรักษ์ มีท่าทีลีลาทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอยู่ยังไงน่าเลื่อมใส ขอไปนี่พูดความจริงใจนะ แต่คนก็ไม่เข้าใจเขาหาว่าอาตมาเนี่ย มันไม่เหมือนที่เขาไปยึดถือ concept ที่เขาไปกำหนดไว้แล้ว ความ ยึดถือความหมายอย่างนั้นแล้วเขาก็ยึดว่าต้องเป็นอย่างที่เขาคิดว่าคือคนที่ดี คนที่ดีคือคนสุภาพ กายกรรมของอาตมานี่สุภาพ เพราะกายกรรมของอาตมานี้แรง ดี ถูกต้อง กระจ่าง ชัด ไม่พลาง ไม่มัว ไม่มืด เปิดหมด เต็มเต็ม ไม่มีอะไรที่ยิ่งกว่าเพชรที่ไม่ต้องเอาหนังสามัวมาเช็ดอีกเลย ใส ผ่องหมดเลย ฟังขึ้นไหมเนี่ย
ครับผม ผมเคยจำได้ครับพ่อท่านพ่อท่านเคยตอบปัญหา ว่าอาการน่าเลื่อมใสนั้น
นี่อาการที่น่าเลื่อมใสของโพธิรักษ์เนี่ย
พ่อท่านเคยตอบว่าคืออาการที่ไม่โลภ
นี่กายนะ
ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนั่นแหละครับ
ถ้าอ่านในจะสรุปกายไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ยนี่แหละคือกายอาการที่น่าเลื่อมใสทางกาย ทีนี้วาจา โอ้โหวาจายิ่งแล้วใหญ่เลย ขยายความแล้วอธิบายแล้วอธิบายอีกอธิบายอีก จะจางใสสว่างชัดสว่างไหม ชัดไม่มีมัวไม่มีพลางไม่มีบังไม่มีลับไม่มีหลบไม่มีหลีกไม่มีลี้ไม่มี โอ้โหวาจาก็ อื สุดยอดปาสาธิกะ ที่น่าเลื่อมใส มาจากใจที่ใส มาจากใจที่สะอาด มาจากใจขออภัยต้องพูดคำนี้ จากที่มีความรู้เต็มๆ แล้วก็เอาความรู้เต็มๆนี้ออกมาเปิดออกมาขยายออกมาอธิบายออกมาแจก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 
ท่านครับ
มีแต่ความรู้มีแต่โลกุตรธรรมมีแต่สิ่งที่ดี
ผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า มันแล้วแต่ว่าใครจะมีธาตุแท้ อะไรก็จะเลื่อมใสไปหาธาตุอันนั้น
อ่าก็ถูกใครมีธาตุอย่างไรก็ไปหาน้ำไหลไปหาน้ำน้ำมันไหลไปหาน้ำมัน
เช่น เช่น
อ่าขี้เหล้าเราไปหาขี้เหล้า
ถ้าใครมี
ขี้ยาอะไรไปหาขี้ยา
ครับ ถ้าใครมีจริตศรัทธาเลื่อมใส แบบเจโตก็จะไป เดินจงกรมตามหลังพระที่ท่านบรรลุสายเจโต
อ่า
ใครมีจริตศรัทธาเลื่อมใสปัญญาก็จะมาฟังการ อธิบายที่ขยายความมากๆ
ใช่
ฝ่ายวินัยธรก็เลื่อมใสวินัยธร ฝ่าย อะไรล่ะสายของพระอานนท์ พระอานนท์ก็เป็นสาย
ใช่ใช่ก็มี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 ลูกศิษย์ลูกหาที่มันมีจริต
ครับผม
จริตของใครจริตของมันที่ชอบ
แสดงว่า ค่าเฉลี่ยจริงๆของของอาการน่าเลื่อมใสแล้วควรจะอยู่ตรงไหนครับพ่อท่าน
อะ
ค่าเฉลี่ยที่แบบ
โอ้ยมันไม่ไหวหรอกมันละเอียดมากเกินค่าเฉลี่ยของแต่ละคนแต่ละจริต
ดังนั้นสรุป
ตอบไม่ได้
สรุปลงที่ว่าความไม่โลภ
พูดเป็นตัวเลขสังขยาเลขไม่ได้
ความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่ใช่ไหมครับคือค่าเฉลี่ย
อันนี้มันเป็นภาษาตายภาษากำปั้นทุบดิน
ครับครับ
ข้าไม่โลภไม่โกรธไม่หลง เพราะฉะนั้นลองเรามาลงไปในความหมายอีกทีหนึ่ง ที่เราพยายามใช้ภาษามาใช้ทองคำ เป็นวัตถุสมบัติในโลกที่หายากที่สุดและก็มีคุณสมบัติ มันไม่มีอะไรทำลายได้ ไม่เกิดสนิมไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง นอกจากคนไทยคนไม่ใช่คนไทยคนทั่วโลกอะ เอาอะไรไปผสมมัน โดยตัวมันเองไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรได้ นะ จะเป็นตะกั่วจะเป็นเหล็กจะเป็นอะไรอื่นๆอะไรมันเปลี่ยนหมด มันตัวมันเองมันก็อยู่ทรงตัวของมันไม่ได้แต่ทองคำไม่ทรงตัวได้หมดตลอดกาลนาน จึงเป็นหนึ่งในโลหะของโลก นะ ทอง นะเป็นทอง ก็เลยชื่อว่าคำมากำกับซะเพราะไม่ใช่ทองเหลืองเพราะไม่ใช่ทองแดง เพราะไม่ใช่ทองอะไร
ขาว
ทองขาวเขาว่าทองขาวมันแพงกว่าทองคำไม่ใช่
แพงใช่ครับแพงกว่า
ทองขาวแพงกว่าทองคำ ฮะ
แพงขายถูก ขายไม่ค่อยออก
ทองขาวอ่ะ ทำไมอ่ะ ตอนซื้อแพงต้องขายถูกอ่ะ ทองคำก็เหมือนกันไปซื้อก็เจ้าเขาค้าทองคำที่เราไปซื้อเขาแพงแต่เขาจะขายมาเราถึง นะ เอาเอาละนั่นโลกมันสมมติกัน ที่จริงอธิบายได้ที่มันเป็นอย่างนั้นของโลกเนี่ยอาตมาก็พยายามจะหาคำมาอธิบายความแตกต่าง ระหว่างความยึดถือกันเนี่ยอย่างโลกหรือส่วนใหญ่ทั้งโลกเขายึดถือคำว่าเศรษฐกิจเนี่ย เขาก็ยึดถือของเขาไปอย่างเขายึดถือ แต่ความจริงของสิ่งที่ถูกต้องที่สุดของความหมายคำว่าเศรษฐกิจเนี่ยอย่างชาวอโศกนี่เข้าใจเศรษฐกิจไม่เหมือนเขา ในหลวงรอเก้าก็ ทรงเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจไม่เหมือนคนทั่วไป เพราะฉะนั้นจะบริหารยังไงบริหารประเทศยังไง แบบไหน ก็แบบคนจน นักบริหารประเทศเกาหลีฟังแล้วก็ งง แต่ท่านก็อ่านกิริยาของ คนฟังออกว่าเขาฟังแล้วเขาก็แสดงกิริยาเขาก็คงจะ
คำอธิบาย
อยากจะให้เราอธิบายพูดอีกอธิบายอีก นะ ก็เราก็เลยต้อง พูดอีกต้องเอาแบบคนจน ท่านก็ขยายอย่างที่ท่านขยายนั่นแหละ นะท่านขยายความให้แก่ ชาว รัฐมนตรีเกาหลีมาฟัง ซึ่งท่านก็ตรัสความจริงจากพระทัยของท่านจากความรู้ของท่านเองจริงๆเลย แต่แม้แต่นักบริหารไทยก็ตาม นักเศรษฐกิจนักเศรษฐศาสตร์ไทยก็ตามก็ไม่ได้เก็ต ไม่ได้ซาบซึ้งคำนี้ของของในหลวงหรอก เขาก็ยังไปบริหารเพื่อที่จะเอาตามโลก เศรษฐกิจก็คือตามโลก จะต้องรวย จะต้องพยายามทำให้คน ทุกคนในประเทศ มีฐานะรวยขึ้นมา มันจะทำได้ยังไงมือคุณจะไปจบลงได้ยังไงคุณจะหยุดได้ยังไงคุณไม่มีทางยุติคุณไม่มีทางจบ เพราะจิตของคุณไม่มีจุดจิตสันโดษจิตของคุณไม่มีใจพอ จิตของคุณไม่ได้มาชอบทางจน จิตของคุณมันจะจะอยากจะจวยอยากรวยแล้วอยากไม่มีลิมิตด้วยนะอยากอย่างแรงด้วยลิมิตก็ไม่มีเยอะเลยแถมยังต้องรวยเรื่อยๆไปรวยแรงๆรวยเร็วๆรวยมากๆเพราะไป stimulate แต่ด้านโน้นกัน ใช่ไหม เพราะงั้นมันทำสิ่งที่มันไม่ลงกับสิ่งที่ควรจะเป็นคุณจะไปแก้ปัญหาสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นเนี่ยไม่ใช่ไม่ควรจะเป็นเป็นไปไม่ได้แก้ปัญหาสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ย คุณแก้ให้ตายก็ มันก็อาตมาขอพูดตรงๆ คุณจะจูงคนตาบอด หูหนวก ไปดูหนังใบ้ และไม่มีภาพอีกต่างหาก ไปดูอะไรวะ มันมีแต่ความว่างเปล่า ไม่ได้อะไรเลย คนตาบอดคนหูหนวกจูงกันไปดูหนังใบ้และไม่มีภาพ ตาบอดก็ไม่ใช่หูหนวกก็ไม่ได้เห็นอะไร ตาบอดก็ไม่ได้ยินอะไร อย่างนั้นน่ะ ที่เขาแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย ตาบอดก็ไม่เห็นอะไร โอ้ยไม่ใช่ตาบอดก็ไม่ได้ยินอะไรหูหนวกก็ไม่ไม่หูก็ไม่ไม่ไม่ได้ยินอะไร
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะท่านพูดถูกแล้วครับเพราะท่านพูดถูกแล้ว
เอาละมันจะสับกันหน่อย
เออ
นี่แหละคือสิทธิมายามายากล
เพราะท่านพูดถูกแล้ว
อันนี้ใช่นะอันนี้ใช่นะอันนี้ใช่นะมายากล
ใช่ครับ คือ
มันอาจจะสลับกันหน่อย
<laughs>
อาตมาบางทีพยัญชนะสภาวะมันอาจจะสลับกันหน่อยมันยังไม่เก่ง ตรงนี้ต้องยอมรับว่าอาตมายังมีวิปลาสอันนี้อยู่บ้างตกหล่น
เพราะท่านพูดถูกแล้วครับ
เนอะ
ตาบอดอาศัยหูฟังแต่ก็ไม่มีอะไรให้หูได้ฟังเลย
อืม คืออาตมาเอาทั้งสองอย่างนี่เลยมาสลับกัน กลายเป็นคนตาบอดเนี่ย ก็ไปจูงคนหูหนวก มาดูหนังที่ไม่มีทั้งเสียงไม่มีทั้งภาพ ไปไปดูหนังกัน แต่แล้วคนตาบอดก็ไม่มีไม่มีเสียงให้ได้ยินนะ คนหูคนหูหนวกก็ไม่ได้มีภาพให้ดู ดูอะไรวะ ไปอย่างนั้นน่ะ นี่แหละคือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของโลกทุกวันนี้ แต่ของเรานี่แก้ปัญหาเศรษฐกิจตกแล้ว สำเร็จแล้ว เพราะชุมชนชาวอโศกทุกวันนี้นี่อาตมาว่าอาตมาหยุดแล้วนะไม่แก้ปัญหาเศรษฐกิจในพวกเราแล้วนะดำเนินกันไป มีความเป็นอยู่กันไป ถ้าพวกคุณไปกบฏ ต่อสิ่งที่เป็นทฤษฎีที่ได้แล้วของพระพุทธเจ้า ตัวเอง ที่สิ่งที่ได้คือวรรณะเก้า ไม่มีแล้ว หรือลดค่าของวรรณะเก้าแล้ว สารณียธรรมหกของคุณก็ ไม่เข้าท่าแล้ว อยู่กันยังไม่เมตตา ลาภที่ได้โดยธรรมก็มายักไปยักมาของกูของมึงของใครของใครของมันอะไรอีก ปาตาย ทฤษฎีพระเจ้าไม่มีเสมอสมานกันแล้ว ศีลก็ไม่เสมอสมานกันแล้ว เจ๊ง ใช่ไหม เพราะในสารีนียธรรมหกนี้มีพุทธพจน์เจ็ด พุทธพจน์เจ็ดเนี่ยคือตัวจิตเลย ถ้าวรรณะเก้านี่มัน ขยายความ องค์ ทั้งเป็นรูปธรรมใหญ่ ถ้าไปพุทธพจน์เจ็ดเนี่ยมันจิตเลยสารณียะปิยกรณะครุกรณะสังคหะ อวิวาทะ สามัคคียะ เอกีภาวะ พวกเรานี่เป็นเอกีภาวะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ดีมากแล้ว อาตมาวัดค่าเอออโศกเราได้ขนาดนี้นะอาตมาพาปฏิบัติธรรมมา เอกีภาวะ มีเอกภาพ ขนาดนี้ สนิทสนมกลมเกลียวกลมกลืนได้อย่างปึกแผ่นแข็งแรง เอกีภาวะสามัคคียะพร้อมเพรียงเป่งพรึบเป่งพรึบ สามัคคียะพร้อมเพรียง อวิวาทะ
วิวาท
มีบ้างภาษาขัดแย้งกันบ้าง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 แรงๆบ้างนิดหน่อย นะ แต่ก็ไม่ได้ดุเดือดอะไรอะไรมากมายยิ่งไปใช้ ตีกัน ไม่มีเลยห้าสิบปีมาเนี่ยพวกเราชาวอโศกในวงการในชุมชนชาวอโศกทุกแห่ง เดี๋ยวก็ทะเลาะเบาะแว้งตีกัน นะ โดยหมัดด้วยมือผู้หญิงก็ซัด ฝ่าไปฝ่ามาฝ่ามือไปฝ่ามือมาเล็บมือนางเล็บมือ เธอมาไอ้เล็บมือมาไม่มี ผู้ชายก็หมัดใครหมัดมันอะไรงี้ศอกเข่าอะไรก็ไม่มี นะ อะไรนะ ผู้หญิงดึงผมกันเหรอ อะ เขาแล้วมีแล้วชาวอโศกดึงกันบ้างไหมล่ะ นะ ก็ไม่เห็นมีกันนี่มันดึงผมแล้วมันก็ยังข้างนอกเขาเขาถ่ายคลิปมาก็เห็นโอ้ มัน มันดึงง่ายเนาะ ผมยาวมันมีผมยาวๆให้ดึงเลยก็จับว่า
ชาวชาว
กระชากได้เลย
ชาวอโศกมีแค่พุ่งหอกใส่กันครับ
หอกปากมุขสตรี แต่ก็ไม่ร้ายแรงหอก ไม่ร้ายแรงไม่ร้ายแรง นะอาจจะแหลมจับ ปี๊ด ถ้าไม่แหลมนี่เจ็บนะหอกนี่แทงแรงๆเจ็บ อ่าแต่นี่แหลมกว่าจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยถูกแทงว่ะ บางทีไปตั้งนานแล้วก็จะรู้สึกว่าถูกแทง มันแหลมมันเล็กเหลือนะพีดเลย โอ้ เมื่อกี้เขาว่าเราเหรอ ตั้งนานเนี่ยก็จะรู้สึกทำไมคำคมจังเลยคำแหลมจังเลย นะ พูดแล้วสนุกเนาะ มันเอามาอธิบายธรรมะในสังคมเราเพราะสังคมเรานี่อาตมาต้องบอกว่าอาตมาทำงานมาห้าสิบปีแล้วนี่โอ้ย สำเร็จทองคำแพงแท้แพ้แรงคนจน แพ้แรงคนจนก็ขออธิบายอันนี้เราพูดถึงทองถึงอะไรมามาก พวกเรานี่จนสำเร็จเป็นจนโลกุตระ ต้องวงเล็บต้องมีคำ ขยายความว่าจนโลกุตระ เพราะเป็นคนจนที่อุดมสมบูรณ์เป็นคนจนที่ขยันหมั่นเพียรเป็นคนจนที่เผื่อแผ่เกื้อกูล เสียสละช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนจนมหัศจรรย์นะที่พูดไปมากมายจนตั้งเขียนหนังสือคนจนตั้งเล่ม คนเอาไปหนุนหัวเลยไม่ไม่อ่าน มันไปใช้ประโยชน์เป็นหมอนได้ดีกว่าอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องมันยากก็เลยเอาไปหนุนหัวดีกว่า ดีไม่ดีเอาไปทำเชื้อไฟ อ่า อ่า เพราะฉะนั้นคำนี้จึงเป็นคำยิ่งใหญ่ ไม่มี กษัตริย์หรือ ผู้เบอร์หนึ่งของประเทศไหน ที่จะพูดหรือจะตรัสว่า ต้องบริหารประเทศด้วย แบบคนจนไม่มีมีองค์เดียวในโลก มีองค์เดียวในโลก และท่านก็ ไม่ใช่ เป็นสายปัญญา ก็สาย ปัญญาธรรมะไม่ใช่ปัญญานุสารีก็ว่าไม่ได้เนาะท่านสาย ศรัทธานุสารีในหลวง ท่านสายศรัทธานุสารี ท่านก็เลยต้องทรง ใช้กายกรรมวจีกรรมไม่เก่ง มโนเป็นประธาน ก็เลยใช้ทรง รับใช้ปวงชน เป็นผู้ที่เจริญสูงสุดเป็นโพธิสัตว์ รับใช้ปวงชนในโลกต้องการการรับใช้ปวงชนทุกแห่ง เดี๋ยวนี้เข้าใจกันหมดทั่วโลกแล้ว ต้องการประชาธิปไตยต้องการคนรับใช้ประชาชนอย่างจริงใจ และทำได้เก่งทำได้มากอย่างในหลวงรัชกาลที่เก้าทำ ทรงได้มากทำได้มาก จนเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก ไม่มี กษัตริย์ในประเทศไหนที่จะทรงงาน ตั้งเจ็ดสิบปี ทรงงานตั้งเจ็ดสิบปี โอ้โห ได้งาน มากมายมหาศาล ถ้าเผื่อว่าในหลวงรอเก้าเรานี่นะ ไม่มี รีแลกซ์ โดยการเล่นดนตรีมั่งนี่นะ เลยไม่รู้ว่าท่านจะไปรีแลกซ์ที่ไหน ท่านก็มีดนตรีรีแลกซ์ นะ มา มาแทรก มาในชีวิตนอกนั้นมีแต่งาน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  นะ จะมารีแลกซ์ก็มา ส่งดนตรี นะ เคยเห็นในหลวงเต้นเต้นรำไหม ฮะ รำวงเคยเห็นไหม ในหลวงรำวง ก็คงทรงไม่ได้แล้วเนาะ ไปทรงรำวง พูดไปแล้วก็ มันเหมือนกับคนหลง หลงคุณธรรมชนิดที่ของศาสนาพุทธ อย่างเป็นพระโพธิสัตว์อย่างนี้เป็นต้น คุณธรรมของ ในหลวงรเก้า หรือขออภัยคุณธรรมของตนเอง อาตมาพูดอย่างเปิดเผยพูดอย่างจริงใจพูดอย่างนี้ไม่มีไม่ไม่ไม่มีความแฝง ไม่ได้มีความแฝงนี่หมายความว่าไม่มีกิเลสอยากอวดอยากอวดโอ้อยากอวดตัวอวดตนไม่มีเลย เป็นความจริงใจเป็นความสะอาดจริงจากใจจริงที่แท้ๆที่พูดเป็นความตรง อาตมาภาคภูมิใจที่ทำได้สำเร็จ หมดแล้วเหรอยก
ลืมลืมเตือนพระท่านจิบน้ำครับ
ทำได้สำเร็จนะก็พูดหลายทีแล้วบอกว่ามันสำเร็จแล้วอาตมาทำงานมาห้าสิบปี ห้าสิบปีเนี่ยมันครึ่งร้อย ห้าสิบปีเป็นตัวเลขครึ่งร้อย ซึ่งเป็นสัจจะที่ ครึ่งเนี่ยครึ่งร้อยครึ่งสิบ ครึ่งสิบครึ่งร้อย ก็เป็นตัวหลัก ครึ่งสิบก็หลักเลขกรอบหนึ่งพอร้อยก็อีกรอบร้อย ก็ครึ่งสิบครึ่งร้อยทัศะสัตวะสัตตะ ก็อันนี้เป็นหลัก นะอาตมาก็ทำได้สำเร็จ รอบสิบเนี่ย มันก็ทำให้เกิดรอบร้อย รอบห้าพัน ก็ครึ่งหนึ่งของห้าพันก็คือสองพันห้า เนี่ยครึ่งทำได้สำเร็จ ตามนัยยะของมันได้แล้วเรียบร้อย นะ